วันนี้ก็ฟังคำแนะนำไปเรื่อยๆก่อนกันแล้วกันนะ เออใครที่มาแล้วก็ได้เอาความรู้กลับไปบ้านด้วยได้สวดมนต์ได้เจริญภาวนานะทุกคนตั้งใจขอขมาพระรัตนตรัยนะเป็นเรื่องดีการขอขมาพระรัตนตรัยนี่ขอให้ทำกันสม่ำเสมอพยายามทำนะโยมนะทุกครั้งทุกโอกาสทุกวันทำที่บ้านเราก็ได้ เพราะว่าจิตใจเราเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยมันมีโอกาสพลาดประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อพ่อแม่ต่อครูอาต่อพระรัตนตรัยไปได้โดยที่ เรารู้เท่าไม่ถึงการ อาจารย์จะขอบอกว่าวิบากกรรมที่เรามีกรรมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันเป็นกรรมหนัก เวลาถึงเวลาเราที่เราจะลาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะไปน้อมเอากรรมชั่วมาให้เราคิดพอคิดเสร็จมันก็นำให้เราตกนรกพระพุทธเจ้าสอนเราไว้ชัดเจนมากนะ ท่านบอกว่า อ่า คนเราเนี่ยทำบุญทำกุศลอะไรมามากมายก็แล้วแต่นะ กรรมที่เราสร้างกรรมที่เราทำเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักปล่อยปละละวางไม่เอาจิตเรายึดกับความดี จิตใจเราก็จะเศร้าหมองท่านบอกว่าคนเราถ้าใครก่อนตายแล้วจิตใจเศร้าหมอง จะตกนรกก่อน ถ้าต้องไปใช้ผลกรรมในนรกก่อนหากว่าจิตใจเราเป็นสุขหรือยึดถึงบุญอย่างหนึ่งอย่างใดไว้จะไปใช้บุญบนสวรรค์ก่อนอันนี้ท่านสอนไว้ชัดเจนเป็นคำสอนพระพุทธเจ้านะ ท่านบอกจิตเตสังคิริเททุกขติปาติกังขาบุคคลใดมีจิตเศร้าหมองก่อนตายนั้นพาตัวให้ลงนรก จิตเตปริสุทเทสุขติปาติกังขาบุคคลใดก่อนตายจิตเป็นกุศลนั้นน้อมนำให้ไปสวรรค์ มีคนถามอาจารย์บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะยุติธรรมเหรอ คนทำชั่วต้องเยอะทำไมไปสวรรค์ได้คนทำความดีต้องมากทำไมตกนรกได้ มันยุติธรรมเสมอแหละกฎของกรรมนี่ยุติธรรมเสมอนะโยมนะมันเป็นอย่างนี้ กรรมทั้งสองอย่างนี้ไม่สามารถที่จะ ไปบรรเทาหรือแยกแยะกันออกอาไปไปผสมกันได้กรรมดีอยู่ส่วนกรรมดีกรรมชั่วอยู่ส่วนกรรมชั่ว ทีนี้มันอยู่ที่ว่าก่อนที่เราจะตายเราเลือกไปใช้กรรมตรงไหนมากกว่ากัน คนทำความดีมาเยอะก็จริงคุณมีความชั่วอยู่แต่คุณเลือกที่จะไปใช้ความชั่วก่อนคุณก็ตกนรกก่อนธรรมดา คุณหมด คุณหมดผลกรรมในนรกคุณก็จะกลับขึ้นไปสวรรค์ใช้ความดีต่อ แต่ถ้าคุณไปสวรรค์ก่อนคุณใช้ความดีหมดคุณก็ต้องกลับมาตกนรกเหมือนกัน แต่มันมีข้อแตกต่างอยู่สองอย่างคือ คนที่ไปนรกก่อนเนี่ยไม่มีโอกาสได้สร้างบุญต่อโยมจำไว้นะไม่มีโอกาสได้สร้างบุญต่อจะไปสวดมนต์ไหว้พระจะไปทำทานจะไปสร้างกุศลอะไรนี่ไม่มีโอกาส คุณต้องใช้กรรมจนหมดหมดกรรมเมื่อไหร่จริงๆแล้วนั่นแหละคุณจึงจะขึ้นสวรรค์ ส่วนคนที่เขาไปสวรรค์ก่อนเนี่ยเขามีดีอย่างไร พอไปสวรรค์ก่อนความสุขกายสบายใจมันมีมาก พระพุทธเจ้ามาเทศที่จุฬามณีเป็นกิจวัตรพระอรหันต์เจ้า บนโลกนี้ที่สำเร็จมรรคผลปฏิพานท่านก็สามารถขึ้นไปสอนเทวดาได้ ทีนี้เราเป็นเทวดาก่อนเราก็มีโอกาสปฏิบัติธรรมสิ ใช่ไหมมีโอกาสฟังธรรมสิมีโอกาสสวดมนต์สิมีโอกาสได้ฟังธรรมโดยตรงจากพระพุทธเจ้าสิ นี่ไงคือคนที่มันแตกต่าง พอเราขึ้นสวรรค์ก่อนเราได้ฟังธรรมแล้วทำไมทีนี้ ท่านอยู่บนสวรรค์ท่านปฏิบัติธรรม ท่านเกิดบรรลุ ธรรมเป็นพระโสดาบันในเบื้องต้นนี่ตรงนี้ทำไมพระพุทธเจ้าให้พรไม่ชัดเจนแล้วว่าถ้าคุณบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในเบื้องต้นนั้น ขึ้นชื่อว่ากรรมชั่วทั้งหมดที่คุณทำมาตั้งแต่อดีตถึงวันนี้ จะไม่สามารถส่งผลให้คุณลงนรกได้อีกนี่หัวใจอยู่ตรงนี้นะ ใครที่ไปสวรรค์ก่อนนี่เป็นอย่างนี้นะ องคุลิมาลนี่โอ้ท่านฆ่าคนมากเลย ถ้ารู้ในพุทธประวัตินี่ฆ่าคนมาก เหลืออีกอย่างเดียวคือจะฆ่าแม่แล้ว พระพุทธเจ้ารู้ด้วยกำลังพุทธญาณถ้าพระ องคุลิมาลนี่ฆ่าแม่นี่เป็นอานันตริยกรรม กรรมนี่มีห้าอย่างนะที่ทำเข้าแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำบุญแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะทำบุญแค่ไหนก็แล้วแต่ใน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 โลกนี้คุณต้องตกนรกก่อนถ่ายเดียวนี่ในในในพระไตรปิฎกเขาเขียนชัด นะพระพุทธเจ้าก็สอนชัด พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดสงฆ์ก็สอนชัดตรงไปตามแบบเดียวกัน เรียกว่าอานันตริยกรรมห้าใครอย่าเผลอไปทำเข้านะ เพราะว่าพระอาจารย์เคยมีคนมาปรึกษาดันทำอนันตริยกรรมห้าแล้วหวังจะพ้นนรกมันพ้นไม่ได้มันเป็นประกาศสิทธิ์เป็นคำสอนของพระศาสนาโดยตรง หนึ่งฆ่าพ่อ สองฆ่าแม่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดอันนี้ตัดไปแล้วข้อนี้ไม่ไม่ได้ทำแล้วพลาดเพราะว่าเราเกิดมาไม่ทันพระพุทธเจ้า ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือด แล้วอะไรฆ่าพระอรหันต์ สี่ข้อนะข้อพ่อฆ่าแม่นะทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดนะ ฆ่าพระอรหันต์ ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก ยุยงสงฆ์ให้แตกแยกเป็นอนันตริยกรรมข้อที่ห้า ที่นี่บางทีเราทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการพระอาจารย์ถึงบอกว่าเราขอขมาพระรัตนตรัยไว้เสมอเสมอ บางทีเราคิดว่าเราคิดทางโลกว่าเฮ้ยถูกแล้ว เราทำถูกใช่ไหมโยมนะแต่มันบังเกิดมันทำให้เกิด คณะสงฆ์เกิดการแตกแยกแตกแยกอย่างไรไม่ทำสังฆกรรมร่วมกันแบ่งกลุ่มแบ่งพวกกันไม่มองหน้าไม่ทำอะไรร่วมกันท่านถือว่าแตกแยกใครที่ทำเข้า เป็นอนันตริยกรรม คุณทำบุญแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะส่งผลให้คุณไปสวรรค์ได้คุณต้องไปใช้กรรมในนรกก่อนอนันตริยกรรมนี่ทำแล้วตกอเวจี ทำแล้วตกอเวจี ส่วนคนที่เนรคุณกับพ่อแม่นี่ทำแล้วลงหนักกว่าอเวจีอีกก็คือโลกันตนรก ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะใครมีพ่อมีแม่รักพ่อรักแม่นะบูชาสรรเสริญท่านให้ดี อย่าไปทำกรรมกับท่านเด็ดขาดเลยไม่ว่าสิ่งหนึ่งประการใดก็แล้วแต่พระอาจารย์เคยแนะนำเสมอแล้วก็เป็นกรรมใหญ่ที่ทำให้ลงโลกันนรกโลกันนรกนี่เขาเอาไว้เก็บคนอกตัญญู นะเอาเอาไว้เก็บคนอกตัญญู อกตัญญูที่รุนแรงที่สุดคืออกตัญญูต่อบิดามารดา บิดามารดาผู้ให้กำเนิดเรามาเนี่ยนะ ท่านเลี้ยงดูฟูมฟักตั้งแต่เล็กแต่น้อยอุ้มท้องเรามาเก้าเดือนใครไม่รู้ว่าหนักแค่ไหนเอาผ้ามารัดเอวไว้เอาหินใส่วันละครึ่งกิโล เก้าเดือนแล้วก็แบกเอาไว้ว่า ดูว่าบุญคุณของพ่อแม่นั้นมีเท่าไหร่ บุญคุณที่ท่านเลี้ยงมาอุ้มท้องมาแล้วเลี้ยงเรามาจนถึงวันนี้นี่มีเท่าไหร่นะ แล้วเราก็ไปนั่งเถียงนั่งว่านั่งทำให้ท่านเสียใจนี่ท่านอุปมาอุปไมยไว้ว่าหนึ่งหยดน้ำตาแม่นั้นท่านกับหนึ่งล้านหยดน้ำตาเรา ฉะนั้นเวลาที่เราต้องรับรับทุกข์รับกรรมแล้วอย่าไปโทษใคร โทษตัวเองเพราะว่าเราทำเอามาไว้เองนะทุกวินาทีในโลกนี้ที่เราเดินไปตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายอย่างที่สอนไปตั้งแต่ต้น เราเดินตามวิบากกรรมทั้งหมดพระพุทธเจ้าสอนเราชัดเจน หากไม่มีกรรมสิ่งหนึ่งสิ่งใดกับใครจะไม่มีใครมาทำกรรมกับเราไม่เคยด่าใครไม่มีใครด่าเขาด่าเราไม่เคยลักทรัพย์ใครไม่มีใครมาลักทรัพย์เรานะไม่เคยแย่งคู่เขาก็ไม่มีใครมาแย่งคู่เราท่านสอนไว้ชัดเจนมากๆเวลามีกรรมเกิดขึ้นกับเรานะขอให้ท่านทั้งหลายจงภูมิใจเถิดว่าวันนี้เราได้ใช้หนี้กรรมเข้าไปแล้วเมื่อเราใช้หนี้เข้าไปเรื่อยๆเมื่อเราหมดซึ่งวิบากกรรมเราจะสบายใจที่สุดเราจะมีความสุขที่สุดอย่าสร้างกรรมใหม่อะไรที่มันเป็นมาแล้วนะท่านก็แนะนำแบบนี้ ถ้าเรามีวิบากกรรมเคยทำอะไรมาแล้ว จงลืมความชั่วที่ทำมาทั้งปวงท่านบอกเลย อย่าไปยึดอย่าเอาจิตไปยึดนะ ใครเคยทำกรรมชั่วอะไรมาเนี่ยตอนนี้อย่าเอาจิตไปยึดทำไมล่ะถ้าเอาจิตไปยึดแล้วคุณใช้กรรมก่อนแน่นอน คุณติดบ้านคุณก็เป็นเปรตเฝ้าบ้านคุณติดลูกคุณก็เป็นเปรตเฝ้าลูกคุณติดสามีภรรยาคุณตายไปคุณก็เป็นเปรตเฝ้าสามีภรรยา นะคุณติดสมบัติคุณก็ไปเป็นเปรตเฝ้าสมบัติเวลาลูกหลานก็แย่งกันคุณก็มานั่งทุกข์ร้องไห้ก็ไม่เห็นไปไหนก็ไม่ได้ผุดเกิดก็ไม่ได้ เวลาที่มันใช้กรรมเนี่ยมันทรมานมากนะ ขนาดเราเราใช้กรรมบนโลกมนุษย์เห็นไหมเวลามีใครมาด่าเราหน่อยเดียวเป็นไงรู้ไหมโอ้โหมันเศร้าใจมันเสียใจมากเลยแต่เราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราก็เคยด่าเขาอย่างนี้เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเราทำใจได้แบบนี้นะอย่าคิดว่าทำไมให้คิดว่าช่างมัน อะไรมันจะเกิดก็ช่างมันช่างมันช่างมัน ใช้วิบากกรรมเข้าไปซะ เราหมดกรรมเราก็มีความสุขเท่านั้นเราไม่ดีไม่ชั่วตามปากใครหรอกเชื่อพระอาจารย์เถอะ เราทำความดีเขาจะด่าเราเท่าไรเราก็ไม่เลวไปตามปากเขา หากว่าเราเป็นคนเลวเขาจะยกเราให้ดีเท่าไรเราก็ไม่ดีไปตามปากเขาใช่ไหมโยมนี่หัวใจอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เรื่องของพ่อแม่นี่สำคัญมากพ่อแม่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้ที่เคยมีบุญคุณช่วยเหลือกันมา อย่าไปทำเนรคุณเข้าพอทำเนรคุณเข้าแล้วมันเป็นกรรมใหญ่ เขาบอกว่าท่านท่านครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพ่อแม่อยู่ที่บ้านยังไม่เลี้ยงไม่ต้องไปทำบุญที่วัดไหนเพราะพระในลูกคนอื่นนะโยมนะคิดอย่างนี้ก่อนถ้าพ่อแม่คุณเลี้ยงดีแล้วคุณทำวันทำบุญได้ทุกวัด คุณช่วยได้ทุกวัดเพราะพ่อแม่คือใครเป็นพรหมของลูกเป็นพระอรหันต์ของลูกนะโยมนะพระอาจารย์เคยบอกเสมอบางคนปรึกษาเพราะว่าแม่ทำไมเข้าใจลูกไม่ถูกแบบนี้บอกว่าบางครั้งพ่อแม่ไม่ได้ถูกทุกอย่างแต่พ่อแม่เป็นบุคคลที่ควรละเว้นจากกรรมชั่วที่เราจะทำกับท่านใช่ไหมโยมใครที่ทำกินไม่ขึ้นทำงานแล้วตกนะชีวิตมีปัญหากลับไปดู ทำข้อแรกข้อนี้ก่อนเลยว่าคุณเคยทำให้พ่อแม่เสียใจไหม เคยว่าอะไรเขาสักนิดหนึ่งไหมด้วยกิริยาท่าทางหรือวาจา ถ้าทำนะไปขอขมาเขาซะ พ่อแม่ทุกคนพร้อมจะให้อภัยทั้งนั้นแหละนะ แล้วอย่าทำกรรมใหม่ แล้วต่อไปคุณจะดีขึ้นนะมันเป็นอย่างของมันลักษณะแบบนี้นะ ทำไมพระอาจารย์อีกแล้วหยุดดูดวงซะล่ะ การดูดวงมันเป็นเรื่องปลายเหตุที่ต้องแก้ไข แต่การให้ธรรมะมันเป็นต้นเหตุที่ให้แล้วโยมสามารถแก้ไขได้เลย ถ้าวันนี้ใครมาตั้งแต่ต้นแล้วฟังที่พระอาจารย์พูดตั้งแต่หัวใจพระศาสนานะจนมาถึงการกรรมกับพ่อแม่นี่เคยเห็นมามากคนที่มีครอบครัวและบ้านแตกสลายขาดเนี่ย คุณทรยศความรักพ่อแม่มาก่อน คุณทรยศความรักเขาหวังจะให้คนอื่นเขารักคุณเทิดทูนคุณแต่คุณไม่เคยรักไม่เคยเทิดทูนพ่อแม่อด ไม่มีทางคุณต้องใช้กรรม ความรักมันจะมาในรูปความหอมหวานก่อนเสมอ สุดท้ายแล้วมันจะยังความทุกข์ให้เกิดกับคุณอย่างมหาศาล แต่ถ้าใครไม่เคยเจอทุกเรื่องพวกนี้คุณก็สบายใจเพราะคุณไม่ได้สร้างทุกข์ไม่ได้สร้างกรรมมาตั้งแต่อดีตเนี่ยคุณก็สบายใจแบบนี้นะ เมื่อกี้พูดถึงหัวใจพระศาสนามาจนถึงว่า ให้รักษาจิตของตนให้แจ่มใสใช่ไหมเมื่อกี้พูดถึงว่าจงรักษาจิตของตนให้แจ่มใสไว้เสมอเถิด เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าใจเศร้าหมองมันทำให้มันน้อมนำให้เราไปคิดเรื่องทุกข์เรื่องเครียดนะสุดท้ายนะพระพุทธเจ้าท่านลงท้ายไว้ว่าเอตังพุทธานัสสาสนัง พระพุทธเจ้าทุกองค์สอนแบบนี้เหมือนกันหมด ฉะนั้นพระอาจารย์ก็สอนแล้วก็พูดอาจจะซ้ำกันบ้างแต่ต้องการให้เข้าไปอยู่ในใจของเรา พวกเราทุกคนนะบางทีบางครั้งนะ ได้ฟังทำคำสั่งสอนบางทีกลับไปก็รู้สึกชื่นใจแล้วอยากจะปฏิบัติ พอสักสามวันห้าวันเอ๊ะมันสงสัยซึมออกทางผิวหนังนะ ซึมออกไปหมดแล้วหายไปแล้วถ้าไม่ได้เจอครูบาอาจารย์ไม่ได้เจอพระไม่ได้เจออ่าธรรมะบางทีบางทีมันกลับไปเหมือนเดิมเลยมันไม่ได้คิดมันไม่ได้นึกแล้วมันก็คิดว่าชีวิตเรามันเป็นแบบเนี้ยไฟฝันไฟฟ้าไฟหาตลอดเวลา ชอบอย่างไหนมันมุ่งอย่างนั้นชอบอย่างไหนมันมุ่งอย่างนั้นของมันตลอดเวลาเลย ฉะนั้นจิตใจนะแต่ละวันเนี่ยควรสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาไว้เสมอเสมอเสมอมากบ้างน้อยบ้างขอให้ทำเถอะโยมนะเราก้าวมาถึงวันนี้แล้วมันจะบอกว่าเราอายุมากอายุน้อยก็ไม่ได้นะเพราะอะไรรู้ไหมความตายไม่มีนิมิตหมายไม่มีเครื่องกำหนด นะคนเกิดก่อนละก่อนอาเกิดทีหลังเราตายก่อนเราก็เยอะแยะไปแล้ว พระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าจงพิจารณาอยู่อย่างนี้เสมอว่าเราต้องตายแน่ ถ้าเราคิดว่าเราต้องตายแน่เหมือนลอยน้ำอยู่กลางแม่น้ำรอวันจมแล้วนะจะทำอย่างไร ก็จงยึดหาอะไรสักอย่างหนึ่งมายึดเกาะนะเพื่อให้จิตเรามีที่อยู่จะได้ไม่จมจะได้พยุงตัวเราไปได้ หากถามว่าจะยึดเกาะอะไรในพระศาสนาเราคุณจงยึดเกาะศีลที่คุณทำเถอะ ที่พระพุทธเจ้าสอนศีลมีห้าข้อแปดข้อสิบข้อ ถ้าคุณมีศีลก็คุณเหมือนกับคุณเกาะขอนไม้แล้วลอยน้ำอยู่ มันก็สามารถที่จะเบาแรงแล้วก็ประทังให้คุณน่ะไม่ตายรอดตายได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ตายเลยยังไม่เป็นอมตะ จะเป็นอมตะต่อเมื่อคุณขึ้นสู่พระนิพพาน ฉะนั้นอารมณ์ในเบื้องต้นอารมณ์ปิดประตูนรกต้องทำก่อนคิดเสมอว่าตายแน่ สองเราจะรักษาศีลบริสุทธิ์ สามเราจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความมั่นคงไม่ลังเลสงสัย ในคุณงามความดีไม่วิพากษ์วิจารณ์ สี่ เราทำทุกอย่างด้วยบุญกุศลอะไรที่เราทำนะเพื่อมรรคผลพระนิพพานอย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่นอย่าไปเอานะโยมนะมันช้าเกินไปมันไม่ได้ผล บุญที่เราทำทุกวันนี้ทุกอย่างแม้แต่ให้อาหารสัตว์ก็เราคิดว่าเราทำเพื่อมรรคผลพระนิพพานนะอย่าไปสนใจอารมณ์คนอื่นเรื่องวาจาเรื่องคำพูดนะ มันพูดได้ทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันทำให้คนดีก็ได้ทำให้คนเลวก็ได้ต่อหน้าเรานี่ก็พูดดีน่ารักทุกอย่างลับหลังเราก็อาจจะด่านินทาเราก็ได้นะเป็นอย่างนี้เมื่อวันก่อนไปเทศทีหนึ่งบ้านโยม บอกว่า โยมโยมก็บอกว่ากำลังทุกข์มาพอดีก็พูดเทศเรื่องไอ้อารมณ์เนี่ยไอ้อารมณ์โกรธอาฆาตพยาบาทอารมณ์นินทากันเนี่ย เรื่องวาจาเนี่ยพระเจ้าถึงบอกว่ามีสี่อย่างเลยนะจะได้บอกว่าจะได้ล็อกเอาไว้เลยว่าจะได้ไม่ทำชั่ว นะท่านบอกว่าห้ามโกหกห้ามเพ้อเจ้อเหลวไหล นะห้ามเพ้อเจ้อแล้วห้ามเพ้อเจ้อเหลวไหลห้ามพูดจาส่อเสียดยุยงให้แตกกัน นะห้ามพูดจาไร้ประโยชน์ท่านบอก โยมมันละพอเทศเสร็จโยมก็บอกโอ้นี่โยมโล่งแล้วกลับบ้านไปกินอิ่มนอนหลับแล้วถามทำไมอ่ะ ก็บอกว่าที่มาอยากจะถามพระอาจารย์เหลือเกินว่าทำไมเราทำคุณงามความดีแล้วเขายังไม่เห็นอยู่ต่อหน้าเราก็ดีแสนดีหลังทำไมมันด่าเราถามว่าโยมไปรู้ได้ยังไงพอดีพอดีก็บอกว่าโทรศัพท์คุยกันอยู่ โทรศัพท์คุยกันยังดีเลยกับเพื่อนวันนั้นนะเล่าโยมก็เล่าให้ฟัง พอพอวางโทรศัพท์แล้ว อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้วางไอ้ทั้งนี้ก็ไม่ได้กดวางสิ นั่นความจริงมันก็ปรากฏเลยพอทางนี้พอบอกเอาแค่นี้นะพอว่าแค่นี้แล้วไม่วางโทรศัพท์ ไปวางโทรศัพท์ทำไมอ่ะโอ้โหพอทางนู้นวางปุ๊บด่าคนที่คุยด้วยอยู่เนี่ย ด่าคนที่คุยแต่ก็เนี่ยถือหูอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคุยโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้ยังคุยอย่างดีเลยช่วยเหลือเกื้อหนุนชมกันนะนะ เอาพอแค่นี้ปุ๊บนะปรากฏว่าไม่ได้วางโทรศัพท์ไอ้ทางนู้นก็คิดว่าไอ้ทางนี้วางแล้วเปล่าถือหูอยู่อย่างนี้โอ้โหด่าใส่ไมค์มาเลยนะยังเมามัน ทางนี้ก็ได้ฟังทุกอย่างโอ้รู้แล้วรู้ใจเลย รู้ใจเลยโอ้นี่เพื่อนเราเมื่อกี้นี่มันรักเรามากมันคุยกับเราอย่างดีนี่ยังไม่ทันวางหูโทรศัพท์เลยมันด่าเราซะหาที่อยู่ไม่ได้แกบอกนอนไม่หลับมาหลายวัน คิดมากว่าทำไมเพื่อนถึงทำอย่างนี้รักกันมากคบกันมาทำไมทำอย่างนี้ นะพอให้ธรรมะก็จิตใจโปร่งใส บอกโยมเขาว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎของกรรมนั่นแหละถ้าโยมไม่เคยทำแบบนี้กับใครก็ไม่มีใครทำกับโยมหรอก โยมให้อภัยเขาซะจิตโยมจะสูงขึ้นโยมก็ไม่ทุกข์วันนี้กลับไปก็กินอิ่มนอนหลับ ส่วนเขาทำกรรมใหม่กรรมมันก็กลับไปหาเขาเองโดยบริบูรณ์ว่าไง เอ้าโอ้พร้อมหมดแล้วทุกอย่างเลยมันก็พูดเพลินนะนี่เสียงไม่ดียังพูดโม้ซะเพลินไปนะ แล้วเดี๋ยวก็มีโอกาสฟังกันเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวที่ปฏิบัติธรรมฝั่งตรงข้ามวัดก็ สักสองเดือนนี่ก็จะน่าจะใช้ได้ดีนะเพราะว่าศาลาเสร็จแล้วกุฏิกำลังยกนะที่พักญาติโยมก็กำลังทำก็มีโอกาสก็จะได้ไปปฏิบัติธรรมกันก็แล้วก็ส่วนตรงข้ามวัดนี่ต่อไปคงจะเป็นอุทยานพระแทน เพราะว่าทำสองที่ก็จะดูแลไม่ไหวนะแล้วก็กุฏิที่โยมทำกันไว้ก็มีเจตจำนงนะแต่ใครมาแล้วทำกุฏิไว้อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดอยู่แล้วด้วยก็ขอเอาเสียงนี้ประชาสัมพันธ์ว่าจะย้ายไปให้นะย้ายไปให้ใช้ประโยชน์นะอ่าโยมก็มาบอกว่าแม่พระอาจารย์ย้ายไม่ได้เลยปลูกปลูกฝั่งนี้แล้วก็ไม่มีพระอยู่เลยโยมก็ทำไว้เอานึกไปนึกมาก็เอาอย่างนี้ประกาศว่า จะจะพยายามย้ายให้อายกลงโปะไปนะแล้วก็ล่องโปะไปตามน้ำแล้วก็เอาไปขึ้นฝั่งโน้นนะ แล้วพระก็จะได้ใช้โยมก็จะได้ใช้ด้วยดีไหมดีเนาะใครเป็นเจ้าภาพกุฏิอยู่ก็ให้รับทราบว่าได้อานิสงส์โดยบริบูรณ์นั้นเดี๋ยวยกใส่ใส่โปะไปให้นะ <laughs> นะบอกแบบนี้อ้าวก็เรียบร้อยนะกี่โมงละ สองทุ่มสามสิบเก้านาทีเอาเกียรติเอาเอาเท่านี้นะวันนี้นะอย่าลืมนะกลับไปยกทำยกดัมเบลสองข้างมือนะ เอาดัมเบลลูกละสิบโลมายกนะแล้วก็คิดไปเสมอไว้ที่ยกนั่นน่ะบ้านเราเงินเราลูกเราสามีเราภรรยาเราของเราทุกอย่างยกหนึ่งชั่วโมงนะโยมอย่าเพิ่งวาง ของเท่าเดิมแต่มันหนักเรื่อยๆนะลูกหนึ่งขวบกับลูกสิบขวบทุกต่างกันนะโยมนะหนักเรื่อยๆพอโยมวางเมื่อไหร่แล้วโยมดูอารมณ์ใจโยมนั่นแหละคนกับพระอยู่ตรงนั้นเนอะคิดให้ดีนะคิดให้ดีนะเอาวีนวุฒิมาแล้วเลยเอาเหนื่อยไหมล่ะวันนี้ นะเหนื่อยไหมเหนื่อยก็มาได้ใช่ไหมเออโอเคมารับธรรมะหน่อยนะอาทิตย์ใหม่ไปไหนแล้วเพิ่งจะสึกเห็นแวบๆเอาอยู่ข้างหลังนะเออนะเป็นยังไงบ้างดีไหมดีดีที่มาหรือดีที่บวชมีสองอย่าง <laughs> เอาทุกคนดีๆแล้วพระอาจารย์ก็อนุโมทนานะเอาคุณงามความดีมาวัดปากน้ำก็ขอให้ได้หัวใจธรรมะกลับไปบ้างเป็นสิ่งที่ตั้งใจตั้งแต่บวชว่าถ้ามีโอกาสจะต้องให้ธรรมะให้ได้ถาวรวัตถุเนี่ยมันทำแล้วแต่มันทิ้งไว้ในโลกนี้แต่ธรรมะนี่มันไปใช้ได้จนจนพระนิพพานนะในวันนี้ก็ได้ทำตามเจตนาตามความหวังแล้วใครที่มีใจรักก็เอาไปปฏิบัติเอาไปทำถ้ายังไม่มีใจก็ค่อยๆฟังแล้วค่อยๆทำเถอะโยมชีวิตในโลกนี้เราสั้นแล้วเราสั้นมากๆอย่ายึดติดอย่าผูกพันนะอย่ายึดติดอย่าผูกพันมีอะไรในใจรีบวางซะรีบปล่อยรีบวางซะโยมคนที่คิดมากๆแล้วไม่วางนะสมองมันจะเกร็งตัวตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกคนที่แก่ไปแล้วหลงลืมเป็นอัลไซเมอร์เป็นโรคนี่เพราะว่าคิดมากแล้วไม่วางตอนนี้ใครมีปัญหาที่เครียดคิดมากแล้วไม่วางรีบกลับไปวางซะนะเพราะว่าต่อไปมันจะสร้างโรคให้เกิดขึ้นพอมันหลงลืมพอมันไม่ได้สติมันเพ้อไปแล้วโยมทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นนะจะฝึกสมาธิก็ไม่ได้จะคิดถึงความดีก็ไม่ได้แล้วฉะนั้นตอนนี้ใครยังไม่เครียดจนเกินไปสมองยังไม่เกร็งตัวยังไม่เป็นโรคทางประสาทรักษาตัวเองซะสวดมนต์เจริญภาวนาแล้วหัดปล่อยวางให้เป็นนะขอฝากไว้เท่านี้หัดปล่อยวางให้ได้นะอืม ช่างมัน แม่พอช่างมันละครังดังเลย แต่ว่าถูกแล้ว <laughs> เอา